ไมโครโฟนไร้สายแบบพกพา SOUNDVISION DW ทู Go ตัวนี้ราคาชุดละ สี่พันเก้าร้อย บาท ก็จะได้ไมค์สองตัว ได้ตัวรับสัญญาณ หนึ่ง อัน แล้วก็จะมีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการพกพา ในกระเป๋าก็จะไม่ได้มีอะไรมาก อุปกรณ์ก็ออกมาให้ข้างนอกหมดแล้ว ผมว่าออกแบบไว้ให้ใช้นอกสถานที่เป็นหลักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานคาราโอเกะที่จะต้องไปเสียบตู้บลูทูธ ตู้ที่มีแบตในตัวอะไรประมาณนี้ ก็ตัวนี้ไปเสียบปุ๊บก็จะมีไมค์ขึ้นมาเลย เสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคลื่นเนี่ยไกลกว่าที่ผมคิดมากเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไมค์พกพาเนาะ อาจจะใช้ได้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร แต่ตัวนี้ใช้ได้ไกลสูงสุดถึง ห้าสิบ เมตร เป็นไมค์พกพาที่มีคลื่นที่ค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ แบตเตอรี่ในตัวเนี่ยตัวไมค์นะครับจะใช้งานได้ต่อเนื่อง แปด ชั่วโมง แล้วก็ตัวเครื่องรับเนี่ยจะใช้งานได้ต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมงนะครับผม แต่สามารถเสียบชาร์จไปใช้ไปได้นะ อีกฟังก์ชันเด็ดหนึ่งก็คือตัวเครื่องรับเนี่ยมันจะมีจอแสดงผลมาให้ด้วย ทำให้เราสามารถปรับแต่งอะไรได้หลาย ๆ อย่าง มีเอฟเฟกต์ในตัวด้วย ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พวก Echo เนาะ ถือว่าเป็นไมค์พกพาที่ให้สเปคมาเกินมากนะครับ ทำถึงมากนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกัน
ให้เสียงที่ค่อนข้างโอเคดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้แตกง่ายๆด้วยเวลาตะโกน ทดสอบ หนึ่ง สอง เช็ค ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ผมพูดดังมากเลยนะ ให้เสียงที่ดีนะครับ ให้คลื่นที่ไกลนะครับ ใครที่จะซื้อไปร้องคาราโอเกะนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ให้ด้วย เดี๋ยวผมลองเอฟเฟกต์ให้ดู เช็ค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 ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ Echo นะครับ ก็เป็นประมาณนี้